5 แอนิเมชันน่าดูแห่งปี 2021 Major Movie Talk Short News สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Movie Talk Short News นะครับ ดำเนินรายการโดยผมจีนวิวไฟเดอร์นะครับ เรามาพร้อมกับข่าวในวงการภาพยนตร์ที่น่าสนใจแบบนี้แน่นอนครับ เมื่อก่อนเนี่ยแต่ละปีจะมีแอนิเมชันให้ชมกันอย่างดีก็ปีละ 2-3 เรื่องนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ปีละแค่เรื่องเดียวเท่านั้นครับ ที่เป็นประจำหน่อยก็คือเจ้าใหญ่อย่าง Disney นะครับที่จะมาเป็นประจำทุกปีทุกปี อาจจะมีหนังค่ายอื่นโผล่มาบ้างบางปีนะครับ เมื่อก่อนต่อปีมีดูไม่กี่เรื่องหรอกครับ แต่ทุกอย่างมาเปลี่ยนไปครับเมื่อบริษัทที่ชื่อว่า Pixar Studio เข้ามาในวงการครับแล้วก็มีการปล่อยหนังเรื่อง Toy Story ออกมาด้วยเทคนิคการสร้างแบบ 3 มิติที่แปลกใหม่สุดๆครับจนกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ของวงการครับจนตอนนี้เนี่ยมีผู้ผลิตแอนิเมชันป้อนโรงภาพยนตร์มากมายครับปีปีหนึ่งมีหนังการ์ตูนให้ดูกันในโรงเป็น 10 10 เรื่องเลยครับซึ่งปี 2021 นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับที่จะมีหนังการ์ตูนเข้าฉายในโรงเรื่อยๆตลอดทั้งปีครับไม่ใช่เข้าฉายเฉพาะช่วงปิดเทอมเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับซึ่งภาพยนตร์แอนิเมชันที่น่าสนใจในปี 2021 มีเรื่องอะไรกันบ้างเราไปลองดูกันดีกว่าครับ เรื่องแรกคือ MinionsTheRiseofGru นะครับหรือเรียกง่ายๆว่า Minion ภาค 2 นั่นแหละครับ งาน spin-off จากหนังชุด Despicable Me ที่ทำไปทำมาไม่รู้ทำอีท่าไหนครับ ไอ้หนังภาคแยกของ Minion เนี่ย กลับได้เงินมากกว่าหนังไอ้ภาคหลักที่เป็นตัวละครกรูทใน Despicable Me นะครับ ก็เลยมีการสร้างภาคต่อตามมาเลยแต่คราวนี้ตัวละครกรูทจะมีบทบาทด้วยครับแต่จะเป็นกรูทในเวอร์ชัน12 ขวบแทนครับโดย Despicable Me กับแก๊งตัวเหลือง Minion เนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์หลักของสตูดิโอผลิตแอนิเมชันที่มีชื่อว่า Illumination และ Universal Picture นะครับที่รวมทั้งภาคย่อยภาคหลักแล้ว นับกันดู Minion The Rise of Gru น่าจะเป็นตอนที่ 5 แล้วล่ะครับ 4 ตอนที่ผ่านมาหนังชุดนี้ทำรายได้รวมไปถึง 3,078 ล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียวครับ ซึ่งนอกเหนือจาก Minion The Rise of Gru แล้ว Illumination ยังมี Sing ภาค 2 ด้วยนะครับ ที่เตรียมฉายในปีหน้า ส่วนงานที่ซุ่มทำกันอยู่ก็เป็นการ์ตูนที่เกี่ยวกับช่างประปาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกของเกมครับนั่นก็คือ Mario นั่นเองนะครับ Illumination จะจับมือร่วมกับ Nintendo ในการทำหนังเรื่อง Mario ครับออกมาเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอดูในอนาคตครับสำหรับ Pixar Studio นะครับมีให้ดูกัน 1 เรื่องถ้วนครับกับผลงานที่ชื่อว่า Luca การ์ตูนที่จะเล่าเรื่องราวในอิตาลีนะครับดูจากเท่าที่เขาปล่อยออกมานะครับก็จะเป็นเรื่องมิตรภาพของคนกับสัตว์ประหลาดใต้ทะเลที่แปลงร่างออกมาแล้วดูเป็นมนุษย์ครับต่อมาครับ RayaandtheLastDragon ฟากฝั่งของ Disney ครับจัดส่งหนังเจ้าหญิงมาให้ชมกันอีกหนึ่งครั้งนะครับคราวนี้เป็นเจ้าหญิงนักรบครับที่จับดาบแล้วก็ขึ้นมาสู้กับศัตรูใน RayaandtheLastDragon หลายๆ คนได้ดูตัวอย่างไปแล้วก็ทราบดีแหละครับว่า Raya and the Last Dragon คราวนี้อ้างอิงวัฒนธรรมอาเซียน หรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับเรียกว่าเอาใจตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีประชากรประมาณ 700 ล้านคนโดยเฉพาะก็ว่าได้ครับ เรื่องต่อมาครับ SpaceJam A New Legacy ทาง Warner Brothers หยิบเอาแอนิเมชันผสมคนระดับตำนานอย่าง SpaceJam มาสร้างใหม่นะครับ ซึ่งฉบับเก่าเนี่ยมีไมเคิลจอร์แดนแสดงนำในฉบับนี้เป็นนักบาสเกตบอลแห่งยุคอย่างเลบรอนเจมส์ครับ ซึ่งถ้าเรื่องความเก่งทางด้านบาสเกตบอลแล้วก็ต้องเถียงกันยาวแล้วครับว่าเลบรอนเจมส์กับไมเคิลจอร์แดนใครจะเก่งกว่ากันนะครับ แต่ถ้าวัดทางด้านความสามารถในการแสดงแล้วก็ต้องบอกเลยครับว่าเลบรอนเจมส์เล่นหนังเก่งกว่าเยอะครับ ผลงานการแสดงเรื่อง Trainwreck เป็นเครื่องการันตีที่ดีที่สุดครับ SpaceJam A New Legacy จะไม่ได้เป็นการสู้กับมนุษย์ต่างดาวอีกแล้วนะครับ แต่หนังจะเล่าเรื่องราวที่เจมส์กับลูกชายเข้าไปติดในมิติดิจิตอลของโลกวิดีโอเกมครับ และเขาต้องต่อสู้ร่วมกับทีมบาสเกตบอลของลูนี่ตูนสู้กับทีมบาสเกตบอล AI ที่มีความสามารถสมบูรณ์แบบ 100%ครับ มาทางฝากฝั่งของแอนิเมชันจากญี่ปุ่นกันบ้างนะครับการ์ตูนญี่ปุ่นก็มีหลายเรื่องที่น่าสนใจครับ ส่วนใหญ่เป็นการ์ตูนดังที่เป็นการสร้างภาคต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโคนันภาคใหม่ที่ใช้ชื่อว่า Detective Conan The Scarlet Bullet โดราเอมอนที่หยิบเอาตอนในตำนานนะครับ สงครามอวกาศจิ๋วของโนบิตะเอากลับมาปรับปรุงใหม่เป็นเวอร์ชันปี 2021 ครับ แต่ที่น่าจะเป็นไฮไลท์ของฝากฝั่งภาพยนตร์แอนิเมชันจากญี่ปุ่นก็น่าจะเป็น Evangelion ฉบับภาพยนตร์ในชุด Rebuild of Evangelion ภาคนี้ตั้งชื่อให้งงๆหน่อยครับว่า Evangelion 3.0บวก1.0 ครับ ซึ่งแฟนๆ รอกันมานานมากนะครับ เพราะหนังเลื่อนฉายมาตั้งแต่ปี 2015 ครับ กว่าจะมาลงตัวก็มาฉายเอาปี 2021 เท่ากับว่า 6 ปีเต็มๆ แล้วถ้านับรวมหนังชุดนี้ทั้งหมด 4 ภาค เขาใช้เวลาในการฉายทั้งหมด 14 ปีครับ ยิ่งถ้านับตอนเป็นแอนิเมชันฉายในทีวีเวอร์ชันแรกปี 1995 เนี่ย แฟนๆ ยุคเก่าต้องใช้เวลาเกือบ 30 ปีในการตามดูแอนิเมชันระดับตำนานเรื่องนี้ครับ หลายคนถึงกับบอกว่านอนตายตาหลับสักทีครับ ที่ได้ดู Evangelion 3.0บวก1.0 ภาคนี้นะครับ นี่แหละครับกองทัพภาพยนตร์แอนิเมชันที่จะเข้าฉายในปี 2021 เรียกว่าใครเป็นคอแอนิเมชันแล้วก็เก็บตังค์รอดูได้เลยนะครับ แต่ผมเชื่อว่าอาจจะไม่ได้มีแค่นี้นะครับ ระหว่างปีเดี๋ยวอาจจะมีการ์ตูนเรื่องไหนโผล่ออกมาให้เราได้ดูอีกก็เป็นไปได้ เอาไว้จับตารอดูต่อไปก็แล้วกันนะครับ วันนี้หมดเวลาของ Major Movie Talk Short News แล้วผมจีนวิวเฟเดอร์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ